สวัสดีครับ ยินดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ทีมท็อปซาวด์เอนจิเนียร์นครสวรรค์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับเป็น HONDA Jazz นะครับเชิญเลยครับเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับรถคันนี้เป็น HONDA Jazz นะครับผมเข้ามาติดตั้งนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับระดับพรีเมียมเลยนะครับเป็นเซรามิก อาร์ ทู นะครับผมเอ่อเป็นฟิล์มมืดนอกสว่างในนะครับ ตัวนี้กันความร้อนได้สูงแล้วก็ ป้องกัน ยู วี สี่ร้อย ได้นะครับผม นะฮะ เราจะเห็นได้ว่านะครับ เวลาเรามองเข้าไปนะครับ มันจะไม่เห็นด้านในนะครับ เรียกได้ว่าเอ่อ ให้ความเป็นส่วนตัวสูงนะครับผม นะฮะ ซึ่งบานหน้านะครับเราใช้เป็นซีรีส์เจ็ดนะครับเป็น เจ็ดหกศูนย์ นะครับผมส่วนรอบคันนะครับเป็น เจ็ดแปดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับว่าเวลาเรามองออกนะครับ มันสว่างสดใสและเคลียร์ยังไงนะฮะ นะครับเชิญเลยครับนะฮะด้านในนะครับก็เป็นทัศนวิสัยของผู้ขับขี่นะครับผมเราก็จะเห็นนะครับว่าเอ่อเวลาเรามองออกนะครับ ให้ความสบายตานะครับผมนะฮะ มองใสและเคลียร์นะฮะ เคลียร์ชัดเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ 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 ห้า หก นะครับ สวัสดีครับ